ขบวนรถบรรทุกน้ำมันยังคงตกค้างเป็นวันที่2นะคะหลังจากที่กองทัพภาคที่2ค่ะมีคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันผ่านด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี รถบรรทุกน้ำมันขนาด 50,000 ลิตรยังคงจอดต่อการยาวหลายคันนะคะบริเวณหน้าจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีหลังไม่สามารถเดินทางข้ามแดนไปส่งน้ำมันได้เพราะกองทัพภาคที่2ยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงห้ามการส่งออกน้ำมันและยุทธปัจจัยสอบถามคนขับรถบรรทุกหลายคันก็บอกว่าทำได้เพียงแค่รอคำสั่งจากทางบริษัทว่าจะทำอย่างไรต่อบางก็บอกว่าจะเปลี่ยนเส้นทางนะคะผ่านแดนจุดอื่นเพราะอย่างที่มุกดาหารก็ยังคงเปิดให้ผ่านแดนได้ตามปกติแต่ก็จะมีการตรวจสอบเอกสารเข้มระบุปลายทางที่ชัดเจนจึงจะให้ผ่านได้ล่าสุดค่ะก็ไปพบรถบรรทุกน้ำมันมารอนะคะกว่า 20 คันเพิ่มขึ้นจากเมื่อช่วงเช้าที่มีไม่ถึง 10 คันส่วนใหญ่ก็ได้คิวเดินทางข้ามไปยังสปป.ลาวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพอไปถึงแล้วก็ให้ลงน้ำมันไว้ที่คลังน้ำมันและปั๊มน้ำมันหลังจากนั้นก็กลับมาค่ะเช่นเดียวกับที่จังหวัดนครพนมนะคะที่มีพรมแดนติดกับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวยังไม่มีคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันก็สามารถข้ามแดนได้ตามปกติแต่ว่าก็จะมีการตรวจที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นและวันนี้บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนออกมาย้ำชัดๆอีกครั้งยืนยันนะคะว่าจำหน่ายน้ำมันให้ผู้ซื้อที่สปป.ลาวเป็นธุรกรรมการค้าตามปกติภายใต้กรอบของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดการส่งออกน้ำมันทุกเที่ยวมีการติดตั้งระบบ GPS เพื่อติดตามเส้นทางตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางในการส่งมอบอย่างชัดเจนซึ่งผู้ซื้อทุกรายก็จะมีหนังสือยืนยันอย่างเป็นทางการถึงวัตถุประสงค์ของการใช้น้ำมันโดยเป็นการนำไปใช้ในสปป.ลาวอาทิสำหรับสถานีบริการน้ำมันของตนเองการจำหน่ายต่อให้สถานีบริการน้ำมันอื่นรวมไปถึงการใช้โครงการเหมืองโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ที่กำหนดโดยไม่มีการนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ